ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Kittisak Khaokrong วันนี้ได้เอา พระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ เอาไปลงให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์เล็กนะครับ องค์เล็กมากนะครับ ดู ฐานล่างนะครับ ทำที่เขาทำไว้แจก แจกเด็กนะครับ สมัยก่อนนะครับ ให้เด็กนะให้เด็กผู้หญิงนะครับ ให้เด็กหรือผู้หญิงนะครับ สมัยก่อนนะครับ องค์เล็กครับ คือ ฐานล่างกว้างนะครับ กว้างหนึ่งเซนครึ่งนะครับ เล็กมากครับ แล้วสูง ความสูงก็อยู่ ใกล้ๆเคียงครับ ความสูงก็หนึ่งเซน อยู่ใกล้เคียงครับ หนึ่งเซนครึ่งเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ จุดนิดหน่อยครับ นี่ครับ นี่คือพระหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์นะครับ สร้างปี สองพันสี่ร้อยแปด นะครับ ยุคแรกนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วขาวบริสุทธิ์นะครับเนื้อ ตะกั่วน้ำนมครับขาวๆครับ แล้วก็ ลง ทาชาติด้วยครับ ทาลงลงชาติด้วยยุคนี้ครับ ก็แปะทองนะครับ นะครับ เก่านะครับ เป็นพระที่บางคนมองข้ามนะครับ บางคนไม่รู้จักด้วยนะครับนะครับ องค์เล็กมากครับนะครับ เป็นพระองค์เล็กๆนะครับ ก็คือ ที่นี่เราก็มีแค่สององค์เองครับ แล้วก็เนื้อผงเป็นเนื้อผงเนื้อเนื้อผงคุกลัก เนื้อผงแบบ องค์หนึ่งครับ เดี๋ยวเนื้อเนื้อตะกั่วมีสององค์มีองค์ใหญ่องค์เล็กนะครับ นะครับ คือสืบทอดกันมานะครับ เป็นของเก่าโบราณนะครับนะครับ หาชมยากนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอครับดูครับ นะครับ เราดูงี้เราไม่รู้หรอกครับ เดี๋ยวเราสโคปเราจะเห็นชาติครับ ถ้าเราสโคปเราจะเห็นชาติ ถ้างี้ไม่เห็นชาตินะครับ เพราะว่าชาติเขา เขาคือเสื่อมสภาพไปหมดแล้วครับ กาลเวลานะครับเขาชาติเขาจะไม่เหมือนชาติของของวังหน้านะครับ ถ้าชาติของวังหน้าเขาจะแดงแป๊ดนะครับ นี่ชาติวัดชาติวัดจะไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันนะครับ ดู ความคมความสวยยังมีอยู่นะครับ องค์เล็กมากครับ ดูครับ นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ยหล่อโบราณนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่หล่อโบราณครับเห็นไหมครับ เขาจะเหี่ยวเหี่ยวหดหดนะครับหลักธรรมชาติครับ เหี่ยวนะครับ นี่เหี่ยวธรรมชาตินะครับ มันคือไม่ใช่หลังแบบนะครับ นี่คือการเหี่ยวธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะลงสโคปให้ดูนะครับ ลงให้ดู ครับ นี่คือภาพภาพพัน เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวจะลงพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดีให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ ดูครับการเปลี่ยนแปลงครับ คือเขาทับถมด้วย ออกไซด์พระออกไซด์ของตะกั่วนะครับ คือออกไซด์แล้วก็คราบแคลเซียมทับถมนะครับ แม้แต่ทองเนี่ยเขาลงแปะทองไว้ทองก็ละลายหมดแล้วครับ คือ คือกาลเวลาครับแล้วแล้วชาติเขาก็จะแดงแบบเสื่อมสภาพเลยครับเดี๋ยวคอยดูนะครับจะแตกต่างจากพระที่ทำขึ้นมาใหม่ ชาติที่ทำขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะแตกต่างจากของของหลวงปู่แก้วนะครับ พยายามดูชาติให้เป็นนะครับถ้าชาติของหลวงปู่แก้วเนี่ยจะจะสีลางๆครับลางๆสีออกลางๆไม่ไม่แดงมากนะครับไม่แดงมากจะแตกต่างจาก ชาติของพระวังหน้านะครับจะแตกต่างกันนะครับนะครับ สวยงามมากครับดูครับ องค์เล็กมากครับ พื้นที่ก็เล่นกันหลายตังค์นะครับพื้นที่เนี่ยเล่นกันหลายตังค์นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ เขาเป็นพระที่มีพุทธคุณแรงครับถ้าคนไหนจับพุทธคุณได้มือสั่นปัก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 เลยครับเดี๋ยวผมลองจับแล้วครับมือสั่นเลยครับ ปลุกทีนึงก็สั่นปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับ ครับ เดี๋ยวจะดูครับเพราะว่าดูคราบขาวๆไว้นะครับเนี่ยนะครับท่านจะมองไม่เห็นชาติหรอกถ้าเป็นพระหลวงปู่แก้วพวกกันเวลาทำไมมองไม่เห็นชาติแดงๆข้างในเพราะว่าเขาเกิดออกไซด์คาร์บอนออกไซด์แล้วก็เกิดพวกแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับด้วยอากาศฝุ่นอากาศพวกนี้ตกผลึก ทับถมหมดแล้วครับแล้วก็จะมองไม่เห็น ต้องลงกล้องสโคป หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ เท่านั้นถึงจะมองเห็นชาติข้างในครับ แล้วชาติก็จะเสื่อมไปหมดนะครับนี่คือกาลเวลาแล้วแม้แต่ทองอะไรพวกนี้ถูกแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดนะครับ คือจะแตกต่างพระที่ ยังกาลเวลาไม่มีคืออายุไม่ถึงนะครับเพราะพระหลวงปู่แก้วเนี่ยสร้างอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกปีนะครับเราต้องเข้าใจนะครับ นะครับ นี่คือเนื้อตะกั่วท่านครับเนื้อตะกั่วท่าน สวยงามมากครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ เหี่ยวหดเซ็ตตัวหลักธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะ ผมจะอันนี้ให้ดูครับสโคปด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย ให้ดูนะครับว่าเขาสวยขนาดไหนครับท่านดูนะครับคือแดงๆไม่เห็นนะครับท่านมองไม่เห็นสีแดงเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปแต่เขาจะไม่แดงแป๊ดเหมือนพระวังหน้านะครับ คือนี่คือวิธีเคล็ดลับดูพระเก่าโบราณของพระแก้วหลวงปู่แก้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ดูนะครับ เมื่อกี้เรามองด้วยตาเปล่าด้วย หนึ่งพัน เอ็กซ์ ไม่เห็นสีแดงใช่ไหมครับ นั่นแหละคือกาลเวลาครับถ้าเป็นต้องใช้กล้องสโคปอย่างเดียวครับแล้วต้องในเนื้อพระต้องมีการเหี่ยวทั้งทุกทั้งทั้งองค์นะครับ พระหลวงปู่หลวงปู่แก้วดูง่ายครับเขาจะเหี่ยวเป็นเส้นๆเหมือนตามมุ้งเลยครับเส้นเล็กๆนี่ครับดูครับนี่คือการเหี่ยว การเหี่ยวก็จะเป็นอย่างนี้ครับพระโบราณนะครับ ท่านดูไว้นะครับพระโบราณเขาจะเหี่ยวแบบนี้ครับ นี่ครับ ดูครับเส้นเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวสับกันไปสับกันมานะครับก็จะเป็นทั้งองค์ครับ แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับถ้ากล้องไม่ดีก็ไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับ นี่ดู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 พื้นฐานการดูแรกๆก่อนนะครับนี่ครับ เนี่ยดูทั้งหมดนะครับดูด้านล่างด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีเส้นๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คือการหล่อโบราณนะครับ นี่เราก็จะพยายามให้ท่านดูครับทีนี้ทำไมยังจะบอกว่าพระลงชาตินะครับเดี๋ยวจะเจอครับอันนี้เรายังไม่สโคปให้ดูครับเราดูดูการเหี่ยวย่นแบบธรรมชาติก่อน นะครับเหี่ยวของกระแส อ่ามวลเนื้อพระที่ผสมนะครับแล้วก็มาดูการเหี่ยวเซต เหี่ยวเป็นคลื่นๆธรรมชาติอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่คือพระกาลเวลาเขาจะไม่เต่งตึงครับ เขาจะเป็นทั้งองค์ครับเขาไม่เต่งตึงนะครับถ้าเป็นพระที่เต่งตึงคือพระยังอายุกาลเวลาไม่ได้เขาต้องเป็นทั้งองค์นะครับเป็นทั้งองค์นะครับ นี่ครับเป็นทั้งองค์นะครับเป็นทั้งหมดนะครับ เนี่ยดูครับ เป็นทั้งองค์ครับเกิดจากธรรมชาตินะครับ นะครับ แล้วสโคปถ้าเราเราเราขยับมาก็จะไม่เจอนะครับ นะครับดูหัวไหล่นี่ก็มีครับ เป็นคลื่นๆนะครับก็จะเหี่ยวคลื่นๆนะครับ คลื่นๆทีนี้เราก็จะสโคปเลยครับ แล้วดูภาพรวมก่อนครับดูภาพรวมก่อนนะครับ ดูครับดูแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกดูครับ เนี่ยแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึกนะครับ พระก็จะเหี่ยว ยับทั้งทั้งองค์นะครับจะยับยับเหี่ยวเหี่ยวหมดแล้วครับ เพราะว่าตะกั่วนะครับนะครับ นี่คือกาลเวลาของพระเก่านะครับ เหี่ยวทั้งองค์นะครับ ถ้าตึงก็เก๊ทันทีครับนะครับ ครับคือพระใหม่ครับคือกาลเวลาไม่ได้ ขนาดพระเนื้อตะกั่วยังเหี่ยวขนาดนี้ครับท่านนึกภาพพระ พระกรุแล้วก็พระเนื้อผงสมเด็จระฆังอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีงานทำจะไม่เหี่ยวครับท่านนึกภาพแล้วกันครับ นี่ครับลายเส้นครับ จะมีลายเส้นพวกนี้ครับจะมีลายเส้นธรรมชาติของเขาครับเห็นไหมครับเนี่ยเส้นตามมุ้งนะครับนะครับ พวกพวกถ้าเป็นหล่อโบราณน่ะหล่อโบราณน่ะจะเป็นทั้งเป็นหมดเป็นเนื้อตะกั่วเนื้ออะไรเป็นหมดครับพระหลวงพระอะไรพระ หูยานเป็นหมดนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ครับถ้าเป็นของเก่าโบราณนะครับเขาจะเหี่ยวเซ็ตตัวนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับจะเป็นเส้นๆนะครับเหมือนตะข่ายเหมือนตามุ้งนะครับดูครับนี่แหละ เขาเป็นหมดครับเป็นพระตระกูลพระโบราณนะครับนะครับ ถ้าหล่อโบราณก็ดูเป็นตะกังเขาขาวๆครับหนาแน่นนะครับพวกนี้ครับ นะครับ แล้วก็จะไม่เลอะเทอะมากครับเขาจะมีหลายสีไหมครับ มีขาวมีเหลืองมีอะไรพวกนี้คราบความเก่านะครับ คราบเก่าโบราณจะเป็นแต่ธรรมชาติไม่ใช่เป็นพวกสีอะไรมาใส่นะครับ นะครับนี่คือพื้นฐานกันดูนะครับ อันนี้เรามาดูเนื้อเจาะดูเนื้อครับทีนี้ดูเนื้อเลยครับ เนี่ยเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยจะเจาะเข้าไปให้ดูเนื้อตะกั่วนะครับ นี่คือเนื้อตะกั่วครับเห็นไหมครับ นี่แหละเนื้อตะกั่วมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในเนื้อนะครับ นี่คือเขาเปลี่ยนแปลงในเนื้อหมดแล้วครับนี่ครับ คือแล้วก็ เขาทาลักชาติไว้ครับชาติสีแดงก็ ก็เสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็มีทองทองก็ถูกฝังอยู่ด้านในหมดแล้วครับ เพราะว่าเจอออกไซด์แคลเซียมแคลไซต์ทับถมไปหมดแล้วครับเห็นไหมครับ เขาจะทับถมหมดเลยครับดูครับนี่คือการเวลานะครับเราจะดูตรงไหนที่มีชาติยังคงเหลืออยู่ครับ ทองก็ถูกฝังอะไรชาติเจอแล้วครับนะครับเขาก็ไม่เขาจะไม่เหมือนเหมือนชาติของวังหน้านะครับเขาจะไม่แดงขนาดนั้นครับนะครับก็เสื่อมสภาพหมดแล้วครับดูครับเจอแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับคือเขาอยู่ด้านล่างลึกนะครับต้องลึกเลยครับลึกเลย เพราะว่าออกไซด์ของตะกั่วนี่เยอะมากครับเยอะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราต้องสโคปดูครับนี่ครับ เนี่ยพวกนี้ครับเห็นไหมครับเห็นสีลางๆครับเพราะว่าเขาต้องมีให้เราเห็นครับแต่ต้องใช้กล้องสโคปอย่างเดียวนะครับจะเห็นนะครับนี่ครับทุกอย่างเสื่อมสภาพหมดครับ เสื่อมสภาพหมดเลยนะครับเจอแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดนะครับ นี่ครับนี่ครับ เจาะเข้าไปครับมันจะเห็นครับต้องเจาะทะลุ ทะลวงเลยครับนี่ครับ เขาไม่ใช่ของใหม่ถ้าของใหม่มันจะเห็นชัดเจนครับเพราะว่า เพราะว่าพวกแคลเซียมแคลไซต์ยังไม่ตกผลึกนะครับพวกนี้ที่เขาเจอแคลเซียมแคลไซต์ตกผลึก มองเข้าไปเห็นแทบจะไม่เห็นสีแดงๆส้มๆแล้ว แดงส้มๆชมพูยังไม่เห็นเลยครับนะครับเห็นเห็นหน่อยๆเองครับ เนี่ยคือวิธีการดู ของเก่าโบราณนะครับเห็นไหมครับเราต้องใช้สโคปจริงๆนะครับ เพราะว่าเขาเจอแคลเซียมแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับ คือความหนาแน่นครับ เราต้องใช้ไฟส่องเข้าไปอีกทีรอบหนึ่งครับเพราะว่าความหนาแน่นของแคลเซียมแคลไซต์นี่หนามากครับ เพราะว่า ออกไซด์ของพวกตะกั่วนะครับต้องเข้าใจนะครับ เหี่ยวย่นมากครับเนี่ยเหี่ยวย่นนะครับดูครับ เนี่ยสันแข้งท่านครับเหี่ยวย่นมากครับ เนี่ย มีลายเส้นนะครับมีลายเส้นลายเส้นเหมือนตามมุ้งนะครับพระเก่าโบราณจะเป็นเหมือนเส้นตามมุ้งนะครับดูครับ เห็นไหมครับ เส้นตามมุ้งนะครับพวกนี้ครับไหมครับเหมือนตามมุ้งนะครับเส้นเส้นเส้นวิ่ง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 ทั้งหมดนะครับนี่คือการเสื่อมสภาพการเหี่ยวการหดแล้วก็กระแสของที่เขาผสมที่เขาหล่อนะครับเขาจะเป็นอย่างนี้ครับพวกเนื้อตะกั่ว พวกเนื้อตะกั่วพวกเนื้อดีบุกเนื้ออะไรพวกนี้จะเป็นอย่างนี้หมดครับเนื้อพวงพวงดีบุกตะกั่วพวกนี้ จะออกผสมกันถ้าเป็นของเก่าโบราณจะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ นะครับดูไว้ครับแต่ถ้าของยุคใหม่ๆไม่เป็นนะครับมันจะไม่เป็นเส้นอย่างนี้นะครับ อยู่ใต้ฐานแรกๆอยู่ข้างล่างมีหมดครับดูครับมีทั้งหมดนะครับดูครับเนี่ย มีทั้งหมดนะครับดูครับมีทั้งหมดนี่คือพื้นฐานการดูของเก่าโบราณครับ ถ้ามีอย่างนี้จบเลยนะครับจบเลยนะครับนะครับ จบเลยครับ ทีนี้เราดูด้านหลังนะครับ นี่คือหลวงปู่แก้ววัดเครือวัลย์ครับเห็นไหมครับเห็นหน่อยครับเห็นแดงแดงครับแต่เขาไม่แดงแดงแป๊ดเหมือนพระวังหน้านะครับนี่ของหลวงปู่แก้วไม่ใช่วังหน้านะครับอันนี้คือนะครับสีลักษณ์ชาติเขาจะได้ประมาณนี้ครับนะครับตรงไหนเขาเขายังคงเหลือจะเห็นชัดอยู่ครับนะครับจะมีความแตกต่างคือชาติของหลวงปู่แก้วจะเป็นแบบนี้ครับสีจะไม่ออก สดมากครับคือแบบพอดีแบบพอดีครับจะจะอ่อนกว่าของของวังหน้านะครับนะครับ นะครับ นี่ครับดูไว้ครับถ้าแป๊ดนี่ก็คือของทำขึ้นมาใหม่หมดครับ นี่ครับดูครับเนี่ยมองแทบไม่เห็นแล้วครับ นะครับ เพราะเขาเจอคราบ หนามากครับนะครับเพราะออกไซด์ของมุกตะกั่วเนี่ยจะออกเยอะครับออกเยอะตะกั่วขาวครับสีขาวๆนะครับดู ดูแม่ทองเศษผงทองเจอแคลไซต์ทับหมดแล้วครับอยู่ใต้ผิวนะครับเดี๋ยวผมจะสโคปให้ลึกๆนะครับลึกๆเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยต้องใช้ลึกสุดๆนะครับถึงจะเห็น เห็นพวกเม็ดทองทองนี่กลายเป็นเม็ดหมดแล้วครับ เป็นเม็ดหมดแล้วครับนะครับ เป็นพวกพวก ส่วนผสมพวกเป็นพวกแคลเซียมแคลไซต์ครับเขาเกิดตกผลึกนะครับแล้วก็กระจายตัวเสื่อมสภาพอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามไหมครับ นี่คือตอนนี้เขาประเมินกันแพงมากนะครับบุกแก้วนะครับ ถ้าเป็นของแท้ๆนะครับพูดถึงกัน หลักล้านหลักแสนเนี่ยนะครับพูดกันนะครับแต่ถ้าของไม่ถึงอ่ะ รูปทรงอัตลักษณ์เหมือนกันพิมพ์เหมือนกัน ก็เล่นกันหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นถ้าถ้าของไม่ไม่ถึงนะครับส่วนมากถูกๆจะไม่ถึงครับส่วนมากจะไม่ถึง ราคาที่เล่นกันพื้นบ้านนะท้องถิ่นนะเล่นกันหลักแสนหลักล้านเลยครับนะครับ นะครับถ้าของถึงนะครับ พื้นแล้วก็หายากอย่างอย่างผมพื้นพื้นที่เนี่ย นะครับก็ยังได้มีแค่สามองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์หนึ่งพิมพ์เนี่ยพิมพ์เล็กองค์หนึ่งแล้วก็เนื้อเนื้อผงอีก เป็นเนื้อผงเนื้อไอ้คุกลักนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นของ ส่วนมากของเด็กเขาจะมองข้ามครับองค์เล็กๆเขาจะมองข้ามกันเขาจะเล่นพิมพ์ใหญ่ครับเขาจะตามเขาจะไปตามพวกกระแสพวกที่ซื้อผ้าไปขายครับเขาจะเล่นพิมพ์ใหญ่ๆนะครับ พิมพ์ใหญ่ครับ ดูครับ ดูครับดูความเลยครับดูครับพวกออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์แคลเซียมแคลไซต์นะครับพวกนี้ครับดูครับมีความหนาแน่นดูครับ มองแทบไม่เห็นตัวพระนะครับมองไม่เห็นเลยครับดูครับแม้แต่ลักษณ์ยังไม่เห็นเลยครับชาติยังมองไม่เห็นเลยครับเห็นแบบค้ำๆครับ ทองก็ถูกกลมกลืนไปหมดแล้วครับนี่แหละคือการเวลาเกิดจากกายภาพเกิดธรรมชาติ ไม่ใช่เกิดง่ายๆครับพวกสีขาวๆนี่ครับไม่ใช่เกิดง่ายๆนะครับนะครับ ไม่ใช่เอาสีอะไรมาทาไว้นะครับเขาต้องเกิดแบบธรรมชาติจริงๆนะครับแล้วข้างในก็ต้องเปลี่ยนแปลงหลายๆสีนะครับไม่ใช่เป็นสีเดียว มีหลายสีนะครับดูครับนะครับดูดีๆครับเขาเจอคราบทับหมดแล้วครับหนาแน่น คราบความเก่าปกปิดนะครับมีความหนาแน่นหมดแล้วครับดูครับ กับขาวคล้ายพวกประหลอดนะครับดูครับพวกขาวครับดูครับ มีเส้นๆนะครับดู เนี่ยข้างในเดี๋ยวผมสโคปดูด้านในนะครับด้านในก็เป็นเส้นนะครับดูเนื้อเนื้อพระครับเนื้อผ้าด้านในครับดูผ้าเนื้อผ้าด้านในครับเห็นไหมครับเขาเป็นเส้นตะข่ายมุ้งครับข้างในครับเห็นครับเป็นตะข่ายสีชมพูครับ พวกนี้ออกไซด์นะครับ จะมีสีชมพูอยู่ด้านในครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับจะได้เห็นครับเขาจะไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็ถ้าตรงไหนกับจุดไหนที่เขามีออกมีออกไซด์มีแคลเซียมน้อยนะเขาจะเขาจะเห็นสโคปเข้าไปเจาะเข้าไปได้นะครับนี่ครับ นะครับคือ มีการเสื่อมสภาพครับแม้แต่ทองครับเห็นไหมครับ ทองยังกลายเป็นเม็ดๆหมดแล้วครับแล้วเจอคุมด้วยแคลเซียมแคลไซต์หมดแล้วครับดูครับ ดูครับ เป็นอย่างนี้ครับ เขาจะไม่เหมือนพระ ที่สร้างขึ้นมาใหม่แดงเถือกข้างบนนะครับไม่การเปลี่ยนแปลงไม่มีนะครับแล้วก็คราบพวกเก่าโบราณไม่มีครับถมแบบนี้นะครับนี่คือตะกั่วโบราณนะครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับเขาต้องเกิดครับเพราะอายุการเวลาตะกั่วนี้ เขาออกอยู่แล้วครับเขามีพวกไขของเขาออกมาแล้วครับไขตะกั่วนะครับมีนะครับไขขาวๆนะครับถ้าไปเจอดินมาเขาออกแดงๆเลยครับนะครับ นะครับเจอดินที่มีมีมีธาตุเหล็กนะครับแร่เหล็กนะครับแดงเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่ครับดูการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าพวกนี้ฝีมือมนุษย์ทำไม่ได้ เพราะว่าเขาเกิดจากธรรมชาติหมดที่เราดูมาด้วยตาธรรมชาติล้วนๆนะครับ พวกนี้เกิดจากธรรมชาติล้วนๆนะครับไม่ได้ไม่ใช่ฝีมือมนุษย์นะครับครับเนี่ยดูเกิดซิลิคอนเป็นก้อนนะครับอยู่ข้างๆนะครับตรงนี้ นะครับ นี่คือ หลักวิธีดูของเก่าโบราณพื้นฐานนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามครับดูครับนี่แหละครับ คือพระของแท้ๆเขาจะไม่สวยเหมือนพระที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ เขาเกิดจากธรรมชาติหมดนะครับแล้วทุกอย่างไม่มีเหมือนกันแต่ต้องเราดูหลักของดูของเก่าเราต้องดูด้วยกายภาพด้วยความเป็นเป็นหลักธรรมชาติคือเขาเป็น ไอ้ดีบุกหรือเป็นตะกั่วหรือเป็นพวงนะครับที่ผสมเข้าไปนะครับผสมอะไรบ้าง แล้วตะกั่วเก่าแล้วออกมาจะเป็นยังไงแล้วการเวลามากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วก็ไปเทียบเคียงพระเก่าโบราณที่เป็นเป็นพระอายุพวกลพบุรีพวกอะไรนะครับอายุ หกร้อยเจ็ดร้อยปีแปดร้อยปีนะครับเราไปดูครับเขาเกิดตกผลึกคราบ หนาแน่นอยู่บนองค์พระนะครับแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีการแตกลานร้าวเหมือนลายมุ้งนะครับนะครับนั่นคือหลักธรรมชาตินะครับนะครับ อย่างหลวงปู่แก้วนี่ก็เอาเป็นตะกั่วนะครับตะกั่วสร้างนะครับเขาต้องออกมาเหมือนกันแต่ว่าความหนาแน่นเขาจะไม่เหมือนพระ พระกุลบุรีนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ นั่นอายุมากกว่านะครับ แต่เราก็เทียบเคียงเอาครับ เทียบเคียงนั่นคือนั่นแหละคือวิธี วิทยาศาสตร์เขาจะเทียบเคียงแบบนี้ครับเดี๋ยวความหนาแน่นความสูงของพวกแคลไซต์นะครับดูครับ ไม่ใช่เอาคราบสีอะไรมาทาครับต้องเกิดธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่คือพื้นฐานการดูนะครับ อันนี้อันนี้ ตรงนี้เขาไม่มีที่มีน้อยมากครับ ตรงนี้ครับเห็นแล้วครับนี่ครับนี่ครับดูครับเนี่ยเขาเกิดนะครับดูครับ สีสวยไหมครับ นี่แหละครับ นี่คือกายภาพหลักธรรมชาติของพระเก่าโบราณนะครับดูครับ นี่แหละครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ